หุ่นเจ้าสาว เวลาที่เราย้ายหรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยไปพักยังสถานที่แห่งใหม่ที่เราไม่คุ้นเคย ทั้งบรรยากาศและสิ่งของรอบตัว โดยเฉพาะที่พักจำพวกหอพัก อพาร์ตเมนต์ หรือแม้กระทั่งคอนโดมิเนียม ที่มักจะมีการตกแต่งจัดวางสิ่งของไว้ตามส่วนต่างๆของพื้นที่ส่วนกลาง บ้างก็ดูสวยงามดี แต่ของตกแต่งบางอย่างก็อาจทำให้ผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นั่น หรือแม้แต่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียน ต้องหลอนอยู่เหมือนกัน รวมทั้งของที่เราคิดว่าเป็นของตกแต่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ใช่ของตกแต่ง ก็เป็นได้ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จากผู้ที่ใช้นามสมมุติว่าคุณนิ่ม ที่ไปพบเจอมา ตอนที่จำเป็นต้องย้ายไปอยู่หอพักแห่งหนึ่งย่านชานเมือง จนถึงกับอยู่ไม่ได้ ต้องย้ายออกอย่างไวเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาราวๆยี่สิบกว่าปีแล้ว โดยคุณนิ่มเล่าเอาไว้ว่า ฉันน่าจะรู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันผิดปกติมาก แต่ก็แปลกใจกับตัวเองเหมือนกัน ที่ตอนแรกฉันไม่ได้สะกิดใจเลยแม้แต่น้อย วันนั้นเป็นวันแรกที่ฉันเข้าไปอยู่ในหอพัก เพราะบังเอิญได้งานอยู่แถวชานเมืองกรุงเทพ ติดกับจังหวัดปริมณฑลจังหวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นย่านโรงงานอุตสาหกรรม ที่ไกลจากบ้านของฉันที่อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพมาก เพื่อความสะดวกในการไปทำงาน ฉันจึงตัดสินใจเช่าหอพักอยู่ ในละแวกที่ไม่ไกลจากที่ทำงานนัก โดยมีพี่คนหนึ่งในที่ทำงานใหม่ได้แนะนำหอพักแห่งนี้ให้ หลังจากที่ได้รับการแนะนำ ฉันจึงได้เข้าไปติดต่อหอพักด้วยตัวเอง ทางเจ้าหน้าที่หอพักก็บอกว่า ตอนนี้มีห้องว่างอยู่เพียงห้องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือห้องหมายเลขแปดหนึ่งสี่ ซึ่งอยู่ที่ชั้นแปด มีตู้มีเตียงครบ เรียบร้อยทุกอย่าง ถือแค่กระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวมาก็เข้าอยู่ได้เลย หลังจากทำการตกลงเช่ากันเรียบร้อย วันรุ่งขึ้น ฉันก็ให้พี่ชายขับรถมาส่ง เพราะต้องขนเครื่องนอนหมอนผ้าห่ม กระเป๋าเสื้อผ้า และเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นมาด้วย ตอนนั้นเป็นเวลาเช้าอยู่มาก ยังไม่แปดโมงดี ซึ่งพี่ชายต้องไปทำงานต่อ ฉันจึงบอกกับพี่ชายไปว่า ให้ไปทำงานได้เลย ของเท่านี้ขนเองเที่ยวสองเที่ยวก็น่าจะหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง พี่ชายจึงเดินทางไปทำงานต่อ ส่วนฉันก็เตรียมที่จะขนของขึ้นห้อง ซึ่งกุญแจห้องนั้นก็ได้รับมาจากเจ้าหน้าที่หอพักแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนทำสัญญาเสร็จ อากาศในยามเช้าวันนั้นสดชื่นจริงๆ เป็นวันที่แดดอ่อน ไม่ร้อนมาก บรรยากาศที่หอพักเงียบสงบ โดยตั้งแต่มาถึง ฉันยังไม่เจอผู้คนเลยสักคน ยกเว้นลุงรปภ.ที่อยู่ตรงหน้าประตูกระจกชั้นล่างเพียงคนเดียว แกยิ้มให้ฉันขณะที่ฉันใช้คีย์การ์ดเปิดประตู ซึ่งฉันก็ยิ้มตอบแกไปตามมารยาท จากนั้นฉันจึงขนของล็อตแรกไปที่ลิฟต์ ซึ่งลิฟต์ของหอพักนี้นั้นค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควร ขึ้นได้ไม่เกินครั้งละสี่คน ซึ่งตัวฉันเองก็ไม่ค่อยชอบที่แคบสักเท่าไหร่ แต่ลิฟต์ค่อนข้างจะเร็ว เลยไม่ได้อึดอัดอะไรมาก ซึ่งใช้เวลาเพียงอึดใจเดียว ฉันก็มาถึงชั้นแปด พอประตูลิฟต์เปิดออก ฉันก็ต้องสะดุ้งอย่างจัง ผนังด้านตรงข้ามกับประตูลิฟต์มีเก้าอี้ยาวสำหรับนั่งพักตัวหนึ่ง ที่ผนังมีกระจกเงาติดไว้ มีต้นไม้ประดับอยู่ในกระถางวางอยู่ข้างเก้าอี้ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันสะดุ้งก็คือ มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนแข็งทื่ออยู่ข้างๆกระถางต้นไม้ เธอสวมชุดไทยคล้ายชุดเจ้าสาว ทำผมสวยงาม เธอคนนั้นยืนนิ่งมองตรงไปข้างหน้า ฉันตกใจยืนอึ้งไป จนประตูลิฟต์กำลังจะปิดจึงได้สติขึ้นมา ก็รีบขนของออกมานอกลิฟต์ สายตาหันไปเพ่งมองหญิงสาวคนนั้นดีๆอีกครั้ง แล้วฉันก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เพราะมันคือหุ่น น่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งแบบที่ทำเหมือนคนมากๆ พอเห็นว่าเป็นหุ่น ฉันก็นึกขำขึ้นมาในใจ ว่าหอนี้นี่มีลูกเล่นแปลกดี ลงทุนทำหุ่นขี้ผึ้งเอามายืนต้อนรับหน้าลิฟต์เลย ไม่เคยเห็นที่ไหนทำแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน ฉันเดินเข้าไปพิจารณาดูหุ่นเจ้าสาวตัวนั้นไกลๆ ซึ่งจะว่าไปก็ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เขาปั้นได้ดูคล้ายคนจริงมากๆ ทั้งผิวพรรณ ผม ดวงตา ดูยังไงก็เหมือนคนไม่มีผิด เรียกว่าเหมือนจนหน้าขนลุกเลยจริงๆ หลังจากใช้เวลากับหุ่นตัวนั้นอยู่สักพัก ฉันก็หอบข้าวของทยอยไปเก็บในห้องแปดหนึ่งสี่ ซึ่งห้องนั้นสวยใช้ได้ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ เหมาะกับการอยู่คนเดียว มีระเบียงด้วย แถมวิวก็สวยดี ดูแล้วน่าจะอยู่ได้ยาวๆ และหลังจากขนของอีกรอบ รวมทั้งเก็บของเข้าที่จนเรียบร้อยอย่างคร่าวๆ ฉันก็ออกไปทำงาน ตอนจะลงลิฟต์จากชั้นแปด ฉันยังหันไปชื่นชมหุ่นเจ้าสาวตัวนั้นอยู่เลย ว่าคนทำทำออกมาได้ดีมากๆ แถมยังนึกเล่นๆกับตัวเองอยู่ว่า ถ้าเกิดหล่อนกระดิกตัวหันมา หรือยักคิ้วให้ ฉันก็ไม่รู้จะเผ่นไปทางไหนดีเลย หลังจากเลิกงานกลับมาในตอนเย็น พอประตูลิฟต์ชั้นแปดเปิดออก ฉันก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เพราะว่าหุ่นเจ้าสาวชุดไทยตัวนั้นไม่อยู่แล้ว ฉันก็ได้แต่คิดกับตัวเองว่า เขาคงย้ายเอาไปไว้ที่อื่น ก่อนหน้านี้อาจจะแค่เอามาตั้งไว้ที่หน้าลิฟต์เป็นการชั่วคราว แต่คิดไปคิดมา ก็รู้สึกว่าไม่มีเหตุผลเลยที่จะเอามาตั้งไว้หน้าลิฟต์ เพราะจะทำให้คนตกใจซะเปล่าๆ แต่ฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะนี่ฉันก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่วันแรก ยังต้องทำความรู้จักกับอะไรต่อมีอะไรในหอพักนี้อีกมาก แต่แต่คิดบอกตัวเองว่า อยู่ๆไปเดี๋ยวก็คงคุ้นไปเอง เวลาผ่านไป สามสี่ วัน ฉันก็ไม่ได้เห็นหุ่นเจ้าสาวตัวนั้นอีกเลย ไม่เห็นตั้งอยู่ที่ส่วนอื่นของหอพักด้วย จนกระทั่งเย็นวันที่สี่นั่นเอง ฉันก็บังเอิญเจอกับพี่เจ้าหน้าที่หอพัก คนที่ช่วยดูแลจัดการตอนที่ฉันทำสัญญา พี่เขาก็ทักทายถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้าง ฉันก็ตอบไปว่าโอเคดี ห้องอยู่สบาย พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกสั้นๆว่าดีแล้ว แล้วจู่ๆ ฉันก็นึกถึงหุ่นเจ้าสาวตัวนั้นขึ้นมา จึงเอ่ยปากถามพี่เจ้าหน้าที่ไปว่า พี่คะ หุ่นที่ใส่ชุดไทยเหมือนชุดเจ้าสาว ที่วางไว้หน้าลิฟต์ชั้นแปดตอนวันที่หนูมาถึงนะคะ สวยมากเลยนะคะ เหมือนคนจริงมากๆ คนปั้นนี่เก่งจริงๆค่ะ แล้วพี่เอาหุ่นไปไว้ที่ไหนแล้วล่ะคะ ไม่เห็นเลย พอพี่เจ้าหน้าที่ได้ฟังฉันพูดดังนั้น ก็มีสีหน้าตกใจวูบหนึ่ง ก่อนที่แกจะพยายามตอบเบี่ยงๆไปว่า พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ พอดีพี่ไม่ได้ดูแลในส่วนนั้น ก่อนที่แกจะรีบขอตัวเดินจากไป และจากอาการแปลกๆพิกลพิกลของพี่เจ้าหน้าที่นี่แหละ ที่ทำให้ฉันเริ่มสะกิดใจขึ้นมา เมื่อความสงสัยคืบคลานเข้ามาในความคิด หลังจากที่คุยกับเจ้าหน้าที่หอไปเมื่อตอนเย็น คืนนั้น ฉันออกไปกินข้าวที่ร้านตามสั่งหน้าปากซอย ที่มากินอยู่ทุกเย็นตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่หอนี้ จนป้าเจ้าของร้านคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เคยคุยกันจริงจัง ฉันตั้งใจว่า วันนี้จะลองตะล่อมถามป้าเรื่องหุ่นเจ้าสาวที่หอพักดู เพราะเรื่องที่มันดูแล้วมีความไม่ปกติเท่าไหร่แบบนี้ น่าจะเป็นเรื่องที่มีคนพูดถึง หรือมีข่าวลืออะไรให้คนในละแวกหอพักได้เม้าท์มอยกันบ้าง หลังจากฉันทักทายพูดคุยกับคุณป้าร้านตามสั่งอยู่สักพัก จนป้าพอจะสนิทใจบ้างแล้ว ฉันก็ยิงตรงเข้าประเด็น ฉันเล่าให้ป้าฟังว่า ตอนเข้ามาอยู่วันแรก ฉันมีเรื่องตกใจนิดหน่อย ที่พอเปิดลิฟต์ชั้นแปดออกมา ก็เจอหุ่นขี้ผึ้ง เป็นหุ่นผู้หญิงแต่งชุดไทยแบบชุดเจ้าสาว สวยสะดุดตามากเชียว ตั้งอยู่หน้าลิฟต์ พอป้าได้ยินว่าหุ่นผู้หญิงแต่งชุดไทยแบบชุดเจ้าสาวเท่านั้น ป้าก็ถึงกับเอามือกุมอก ตาเบิกกว้าง คุณเห็นจริงๆเหรอ ป้าถามฉันย้ำเพื่อความแน่ใจ แล้วฉันก็ได้คำตอบจากป้าว่า หุ่นตัวนั้นที่ฉันเห็นน่ะ ไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้งหรอก แต่เป็นผีเจ้าสาวจริงๆมายืนทื่อให้ฉันเห็นเต็มๆตา เรียกว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่ก็ว่าได้ โดยเรื่องนั้นมีอยู่ว่า เธอคนนั้นเป็นผู้เช่าห้องหมายเลขแปดหนึ่งสี่เมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งป้าเจ้าของร้านตามสั่งนี้รู้จักดีเพราะเธอเป็นลูกค้าประจำมากินอาหารแทบทุกวัน โดยผู้หญิงคนนั้นเธอมีแฟนหนุ่มอยู่คนหนึ่งที่เธอรักเขามากและเตรียมที่จะแต่งงานด้วยถึงขนาดไปซื้อชุดเจ้าสาวมาใส่อวดป้าเลย และใช่เป็นชุดเจ้าสาวแบบชุดไทย แต่แล้วเธอก็ต้องผิดหวังเมื่อรู้ว่าถูกผู้ชายคนนั้นหลอกเสียทั้งเงินทอง เสียทั้งใจ เสียทั้งตัว แล้วผู้ชายคนนั้นก็หายเข้ากลีบเมฆไป เธออับอายและเสียใจมากๆจนกินยานอนหลับเกินขนาดตายอยู่ในห้องแปดหนึ่งสี่นั่นแหละ ฉันถึงกับนั่งอึ้งตะลึงช็อกไปกับสิ่งที่ได้ยิน นึกถึงสิ่งที่ได้เห็นในวันนั้น รวมทั้งความคิดเล่นๆที่ว่า ถ้าเกิดหุ่นหันมาหรือยักคิ้วให้จะทำยังไง พอคิดถึงเท่านั้นความกลัวก็แล่นเข้ามาจับจิต ไวเท่าความคิด ฉันโทรบอกพี่ชายให้มารับทันทีเดี๋ยวนั้นเลย โดยฉันนั่งรออยู่ที่ร้านปา ไม่กล้ากลับไปห้องคนเดียวแล้วเพราะต้องผ่านหน้าลิฟต์ชั้นแปด และไม่รู้ว่าวันนี้จะแจ็คพอต ได้เจอกับว่าที่เจ้าสาวคนนั้นอีกหรือไม่ ยังไงถ้าจะต้องเจอก็ขอเจอพร้อมกับพี่ชายดีกว่าเผื่อจะยังพอช่วยเหลือกันได้บ้าง พอพี่ชายมาถึงฉันก็ลากพี่ขึ้นไปเก็บของที่ห้องด้วยกัน ฉันให้พี่ชายช่วยเก็บของกลับมาให้หมดเพราะตัดสินใจว่าจะไม่อยู่แล้วหอนี้ ซึ่งก็โชคดีที่เธอคนนั้นไม่มาปรากฏตัวเพื่อส่งฉันออกจากหอด้วย ไม่เช่นนั้นฉันน่าจะไม่ได้กลับออกจากหอด้วยสภาพครบสามสิบสองเป็นแน่ วันรุ่งขึ้น ฉันนำกุญแจมาคืนที่หอ และได้บอกทางเจ้าหน้าที่หอไปด้วยว่าถูกผีหลอก พร้อมตัดพ้อว่าใจร้ายมากที่ให้เช่าห้องนี้ ซึ่งสุดท้าย ทางหอก็ยอมคืนเงินประกันให้ และไม่คิดค่าห้องสี่วันสามคืนที่ผ่านมาด้วย พี่ชายเคยแซวฉันว่า หอพักไม่คิดเงินแบบนี้ คุ้มเลยนะนี่ ฉันก็ต้องขอบอกว่า มันไม่คุ้มหรอก เพราะจากเหตุการณ์นั้น ฉันก็ขวัญเสียอย่างแรง ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อีกเลย จนทุกวันนี้ หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ